ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การ reset เจ้าตัว Urbanears Alby นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอาหูฟังออกมาจากกล่องเคสนะครับ สังเกตจะเห็นไฟสีฟ้ากระพริบอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้อยู่ ให้เราแตะบริเวณตัว touch control ด้านหลังนะครับ ประมาณค้างไว้ประมาณเจ็ดวินะครับ สังเกตที่ตัวไฟนะครับ ตัวไฟดับไปแล้วนะครับ อันนี้คือครบเจ็ดวิแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือแตะบริเวณตรง touch control อีกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้จะแตะอยู่ที่สิบวินาทีครับ เห็นไหมครับ ไฟทั้งสองข้างจะติดขึ้นมานะครับ แตะค้างไว้ก่อนเรื่อยๆนะครับ จนไฟดับนะครับ ให้เราเก็บลงกล่องเคสนะครับ เท่านี้ก็ก็เสร็จสิ้นวิธีการ reset เจ้าตัว Alby แล้วครับ